การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลนะคะก็เดินหน้าเรื่องของการกระตุ้นนะคะการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่นค่ะร่วมกันจัดงาน Satoy Seafood และ Amazing Run สันหลังมังกรในช่วงกลางเดือนนี้ค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลค่ะร่วมกับจังหวัดสตูลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลองค์การบริหารส่วนตำบลตันหยงโปและก็ชมรมกรีฑาจังหวัดสตูลค่ะร่วมกันแถลงข่าวนะคะเตรียมจัดงาน Satoy Seafood and Amazing Run สันหลังมังกรค่ะโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะณบริเวณลานริมชายหาดบ้านตันหยงโปในอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะโดยการแถลงข่าวนะคะก็มีท่านเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยคุณสำริดเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลและคุณพานุวรมิตรนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลก็ร่วมกันแถลงข่าว ซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะระบุว่าสำหรับการจัดงาน Satoy Seafood and Amazing Run สันหลังมังกรจัดขึ้นค่ะเพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นความถี่ในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะจากคลัสเตอร์นะคะแล้วก็ในคลัสเตอร์ใกล้เคียงด้วยเพื่อยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และก็ยังทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาได้สัมผัสกิจกรรมด้านการกีฬานะคะภายใต้บรรยากาศที่แปลกใหม่ผสมผสานกับการเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางที่กำลังอยู่ในกระแสของนักท่องเที่ยวในปัจจุบันและกระตุ้นนักท่องเที่ยวที่กลุ่มดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเสมอค่ะเพื่อสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขนอกจากนี้นะคะระบุว่าเนื่องจากจังหวัดสตูลเองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามจึงอยากจะเปิดโอกาสนะคะและก็เชิญชวนนักวิ่งหรือคนที่กำลังจะเข้ามาท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความมหัศจรรย์ตลอดเส้นทางวิ่งรวมทั้งยังจะได้ลิ้มรสความสดความอร่อยของอาหารซีฟู้ดเมืองสตูลด้วยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ
ก็จะวิ่งในลักษณะฟันรันบน พื้นที่สันหลังมังกรนะระยะทางยาวกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งเป็นสันหลังมังกรที่ยาวที่สุด นะแล้วก็ ล้อมรอบด้วยทะเลอันดามันสวยงามมากนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อาหารซีฟู้ดสดที่สุดราคาเป็นกันเองนะครับ เราก็จัดงานขึ้น 13-15 นะมีการแสดงของศิลปินท้องถิ่นนะของศิลปินที่พี่น้องชาวไทยรู้จักดีส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย แล้วก็มารับประทานอาหารซีฟู้ดกัน นะการก็ขอเชิญชวนนะนักวิ่งทั้งหลายก็รับสมัครแค่ประมาณสัก 300 ท่าน นะลงทะเบียนมานะครับ 450 บาทนะก็มีสิ่งของต่างๆมากมายที่จะมอบให้ที่สำคัญเรามาวิ่งบนสันหลังมังกรซึ่งไม่มีที่ไหนนะฮะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยือนสตูลนะฮะจังหวัดสตูลเราก็ให้ความสำคัญ กับอีเวนต์กิจกรรมการท่องเที่ยวเรามี การจัดเป็นประจำทุกเดือนนะฮะแล้วก็มีการ บูรณาการการพูดคุยกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นททท.ไม่ว่าจะเป็น ทางภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเรามีการพูดคุยแล้วก็จัดงานลักษณะอย่างนี้กันอยู่เป็นประจำก็เชิญชวนนะฮะ ให้มาเยือนจังหวัดสตูลกันครับ
ด้านนายภานุวรมิตรนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลก็เปิดเผยค่ะว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสตูลโดยเฉพาะในช่วงโลซีซั่นนะคะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องทั้งด้านของผู้ประกอบการเองในพื้นที่ยืนยันนะคะถึงความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวทางด้านที่พักและก็การบริการต่างๆ สำหรับภายในงานนะคะปีนี้บอกว่าจะพบกับกิจกรรมมากมายได้แก่กิจกรรม Amazing Run สันหลังมังกรการวิ่งบนหาดหอยนับล้านท่ามกลางอ้อมกอดของท้องทะเลค่ะโดยจะมีนักวิ่งมาร่วมกิจกรรมดังกล่าวกว่า 300 คนนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยก็ยังจะได้ร่วมกันลิ้มรสอาหารทะเลนะคะสดๆใหม่ๆจากร้านเด็ดร้านดังในพื้นที่จังหวัดสตูลรวมไปถึงอาหารและก็เครื่องดื่มหลากหลายนะคะกว่า 30 บูธนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถเลือกซื้อสินค้าของฝากจากท้องถิ่นชุมชนสตูลที่คัดสรรมาให้นักท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมกันเลือกซื้อแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะ ดูเรื่องของแพ็กเกจการท่องเที่ยวพร้อมกับโปรโมชั่นภายในงานซึ่งจัดโดยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลและสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะคะซึ่งบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับกิจกรรมนะคะที่จะเชิญชวนทุกคนไปร่วมสนุกกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลที่บูธ The Miracle สตูลอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานผู้ร่วมงานก็ยังจะได้พบกับเหล่าบรรดาศิลปินนะคะรวมไปถึงยังมีการแสดงศิลปะพหุวัฒนธรรมต่างๆนะคะการแสดงดนตรีโฟกซองไทยมาเลเซียและการแสดงสุดพิเศษจากนักดนตรีนะคะที่มีชื่อเสียงของภาคใต้ที่จะสลับหมุนเวียนกันมามอบความสุขให้ผู้ร่วมงานทุกวันระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลค่ะ
ตัวตันหยงโปเองนะครับพื้นที่มันจะจำกัดเรื่องของที่พักนะครับแล้วก็ตัวเมืองเองเนี่ยห้องพักก็ยังไม่เยอะนะครับก็คิดว่าเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมาเช้าไปเย็นกลับนะครับหรือว่าส่วนหนึ่งก็มาวิ่งแล้วก็กลับนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาพักหรือว่ามาใช้จ่ายในเรื่องของการซื้ออาหารการกินก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ รายได้ในตัวนี้เราคิดว่าก็น่าจะเป็นรายได้ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ต้องดูอีกนิดหนึ่งนะครับในช่วงของการจัดงาน แต่ช่วงนั้นจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับก็คิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันคือนอกจากเรื่องของงานอีเวนต์ในวันที่ 13-15 เนี่ยเราคิดว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของสันหลังมังกรนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอื่นก็จะทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กลับมาท่องเที่ยวนะครับซึ่งตลาดหลักการท่องเที่ยวของสตูลจริงๆแล้วก็มาจาก3จังหวัดและก็หาดใหญ่สงขลานะครับ การประชาสัมพันธ์ในจุดนี้การจัดงานในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะสร้างกระแสในการเดินทางที่ให้คนกลับมาท่องเที่ยวหลังจากนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ